วารสารวิทยาศาสตร์ชื่อดังของโลก Nature ได้ยกย่องนักวิทยาศาสตร์ไทยพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า โดยเทคโนโลยีและคุณภาพระดับโลกที่เทียบเท่ากับ Pfizer และ Moderna เพื่อนำมาให้คนไทยและประเทศไทย รวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านได้ใช้ในราคาที่ถูกกว่าสำหรับวัคซีนดังกล่าวคือจุลาโคฟหรือว่าจุลาโควิด สิบเก้า ที่พัฒนาขึ้นโดยศาสตราจารย์นายแพทย์เกียรติรักรุ่งธรรมจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้มีการพัฒนาวัคซีนด้วยเทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เช่นเดียวกับ Pfizer และ Moderna เป็นวัคซีนที่ต่อยอดขึ้นมาเพื่อรับมือกับโควิด สิบเก้า สายพันธุ์แอฟริกาและสายพันธุ์อังกฤษรวมไปถึงอาจพัฒนาให้รับมือกับสายพันธุ์อินเดียได้ด้วยโดยวัคซีนจุลาโคฟ สิบเก้า นี้จะเริ่มทดลองเฟสแรกกับมนุษย์ภายในเดือนมิถุนายนนี้ โดยจะใช้อาสาสมัครจำนวน หนึ่งร้อย คน เพื่อหาจำนวนโดสที่เหมาะสมในการสร้างภูมิคุ้มกัน โดยจะใช้บริษัทในสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ผลิตวัคซีนทดลองล็อตแรก หลังจากนั้นในเดือนกันยายนก็จะเริ่มผลิตในประเทศไทย โดยบริษัท ไบโอเน็ต เอเชีย ซึ่งการทดสอบความสามารถของวัคซีนจุลาโคฟ สิบเก้า จะใช้ผลการทดสอบที่เทียบเท่ากับตัวอย่างเลือด จากผู้ที่ได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ในต่างประเทศ และแอสตราเซเนกาจากประเทศไทย หากผลการทดสอบพบว่าภูมิคุ้มกันของผู้ที่ได้รับวัคซีนจุลาโคฟ สิบเก้า เทียบเท่า หรือดีกว่าภูมิคุ้มกันของผู้ที่ได้รับวัคซีนทั้งสองชนิดดังกล่าว ก็น่าที่จะขออนุมัติใช้ในประเทศไทยเป็นการพิเศษโดยเร่งด่วนได้ทั้งนี้นะคะคุณผู้ชมหากผลการทดสอบเป็นไปได้ดี ประเทศไทยก็สามารถพัฒนาวัคซีนขึ้นมาเป็นแหล่งผลิตวัคซีน ชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่ถือว่ามีความสำคัญของประเทศในทวีปเอเชีย และจะเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่สามารถพัฒนาวัคซีนชนิดนี้ขึ้นมาได้เองค่ะ